สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThunSpeed นะครับ
Go. 34 left, opens 50. Keep right of a jump maybe into 6 left, 30.
วันนี้เราจะมารีวิว mod ของเกียร์ G29 นะครับผมทำให้เป็น Sequential แถมเป็น Sequential แบบเปลี่ยนไวด้วย เปลี่ยนไวคือยังไงคือเราสามารถสลับโหมดระหว่าง H Pattern กับ Sequential ได้ไวมากครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าติดตั้งยังไงนะ ขอบอกไว้ก่อนเลยพอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเกียร์ G29 ของเราเนี่ยจะดูดีมีชาติตระกูลมากเลยครับไปดูกัน อย่างแรกก็ต้องถอดถุงเกียร์ออกมาก่อนนะครับผม ก็จะมีน็อตทั้งหมดอยู่ 6 ตัวนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ต้องมาถอดหัวเกียร์นะครับผมใช้ ไขควงแฉกนะครับผมขันออก ตอนนี้เราก็ต้องใส่ชิ้นนี้ครับ ใส่ชิ้นนี้เข้าไป ตรง2รูนี้นะ อย่างนี้นะครับ ในการใส่ตัวนี้เนี่ยเราต้องใช้น็อตตัวยาวนะครับเนี่ยก่อนหน้านี้เราใส่ตัวสั้นนี่คือตัวยาวก็ใช้ตัวยาวนะ ก็ขันไปครับ พอขันเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ใส่ตัวนี้ครับ เพจตัวนี้เข้าไปนะ ใส่ไปอย่างนี้ครับ นี่ แล้วเราก็ใช้น็อตจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งตัวนี้ฮะ เนี่ยนะ เนี่ยมันก็จะมีรูอยู่นะ ขันเข้าไปฮะ นี่ คราวนี้มันจะล็อกอยู่กับที่ไม่ไปไหนละ นะ หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้เราใส่เจ้าตัวนี้ครับอันนี้นะมันจะมี2ด้านด้านหนึ่งจะเป็นด้านเรียบด้านหนึ่งจะมีติ่งหมายว่าเนี่ย เป็นร่องนิดนึงนะฮะให้ใส่ด้านนี้ลงไปอย่างนี้ เสร็จปุ๊บเราให้ใส่สปริงฮะสปริงตัวนี้ลงไปนะ แล้วก็เขาจะมี spacer มาให้หลายอันเดี๋ยวผมแกะมาให้ดูเนี่ยนะฮะ จะมี space เขาจะให้ spacer อยู่หลายอันเลยยิ่งอันที่สูงมันจะทำให้สปริงเราเนี่ยยิ่งแข็งนะครับ แล้วก็เอาอันนี้นะใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ นี่ฮะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ เสร็จปุ๊บ นี่ครับผม เราก็ขันเข้าไปได้เลยแต่ผมมี2สี ใส่สีได้ดีผมว่าผมใส่สีม่วงดีกว่าจะได้มีสีสัน นะ ขันเข้าไปได้เลยครับ ผมรู้สึกว่ามันยังแข็งไม่พอผมขอใส่ spacer ลองเพิ่ม เขาให้ spacer มา 4 อันนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับผมลอง spacer ไป 3 ตัวเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม นะ เพื่อให้มันแข็งนะครับผม ก็มันก็ลองได้นะ แต่ผมลอง ผมรู้สึกว่าลองอันเดียวเนี่ย แล้วมัน เนี่ย ตอนแรกผมลองอันนี้อันเดียวนะครับ แล้วมันไม่พอนะครับ ผมว่ามันแรงมันน้อยไป ผมเลยโหลดเพิ่มเพื่อให้สปริงตัวนี้มันแข็งขึ้น เพื่อให้เวลาเราดันตรงนี้ดันตัวนี้เคลื่อนขึ้นมาตรงนี้ มันยากขึ้นนะครับ ตอนนี้ความรู้สึกก็โอเคนะ การติดตั้งก็ไม่ได้ยากอะไรถือว่าค่อนข้างง่ายนะครับ ผมทำแป๊บเดียวเอง 5 นาทีเสร็จแน่นอนนะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปใส่ใน setup ของผมมาเลยดีกว่า ก็ต้องบอกตามตรงนะครับผมว่า feeling การเข้าเกียร์เนี่ยของตัว mod ตัวนี้เนี่ยทำให้เกียร์ G29 ของเราเนี่ยได้ feeling การเข้าเกียร์แบบ sequential ที่ดี มีความรู้สึก tactile เพราะมันมีร่องตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะมีแรงต้านที่สูง เวลาตัว bearing ตัวนี้กลิ้งขึ้นมาบนร่องนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นแล้วความรู้สึก tactile เวลาเข้าเกียร์แบบ sequential เนี่ยก็ยังสู้ตัว GGK Shifter ไม่ได้นะครับ ตัว GGK Shifter เนี่ยได้ความรู้สึกที่ดีกว่าเยอะ และมีเสียงที่ดีกว่านะครับ ตัวนี้ถึงมีแรงต้านที่ดีก็จริง แต่เรื่องเสียงเรื่องความรู้สึกเขาเรียกว่าแรงสั่นจากด้ามเกียร์ขึ้นมาที่มือเราอ่ะมันไม่ได้มีความรู้สึกอะไรนะครับ แต่ตัว GGK เนี่ยเรารู้สึกได้นะครับผมถึงกลไกข้างในนะครับ แต่บอกเลยว่ามันก็ไม่ได้แย่เลยนะ เพราะว่าคนที่จะซื้อ mod เนี้ยผมมองว่าเป็นคนที่มีตัว Logitech G29 อยู่แล้ว มี H pattern แต่อยากได้ Sequential ด้วย มาเล่นพวกเกม Rally อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้อารมณ์ดีมากนะครับ ตัว mod ตัวนี้ราคา 900 บาทเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะจ่ายตังค์ซื้อตัวเกียร์ใหม่ 900 บาทเนี่ยก็ใช้งานได้ดีแล้วนะครับ ผมมองว่า mod ตัวนี้ น่าจะทนนะครับ น่าจะใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับผม เรื่องรูปทรงอะไรเนี่ยความสวยงามก็ทำมาได้ดีเลยนะครับ ให้ G29 เราเนี่ยรู้สึกว่ามีความเป็น ของพรีเมียมมากขึ้นนะ ดูแพงขึ้นจริงๆนะครับผมชอบมากๆเลยนะ เรื่อง look เนี่ยบอกตามตรงว่าเรื่อง look เนี่ยก็กินใจผมไปเยอะแล้วนะ แต่การใช้งานก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับผม เพราะงั้นเนี่ย ถ้าผมให้คะแนนเต็ม 10 นะ เต็ม 10 ตัวเนี้ยผมให้ประมาณ 8 นะครับ 8 นี่คือในเรื่องของ mod นะครับผม ถ้าเราพูดถึงเรื่องความรู้สึกเกียร์ Sequential เนี่ย ผมยังให้สูงกว่า TH8A นะครับ แบบเดิมๆนะ โหมด Sequential ของ TH8A มันไม่ให้ความรู้สึก tactile อะไรมากมาย และระยะโทมันค่อนข้างสั้นมาก แต่อันนี้ระยะโท ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไกลพอสมควรนะครับ ผมให้ผ่านนะครับเรื่องระยะ throw เนี่ยแค่ว่ามันเทียบกับตัว GGK แล้วเนี่ยมันยังถือว่าด้อยกว่าอยู่ แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าตัว mod ตัวนี้ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลย ถือว่าเป็น mod ที่ทำออกมาได้ดีมากด้วยซ้ำนะครับ
ตัวสปริงเนี่ยตอนสุดท้ายเนี่ยผมใส่สปริงทุกอันเลยนะให้มันแข็งที่สุดเลย มันก็ให้ความรู้สึกที่กำลังจะดีนะครับ ถ้าจะดีกว่านี้เนี่ยผมอยากได้สปริงตัวนี้ที่แข็งขึ้นนะ ใครที่ mod เป็นเนี่ยก็ไปหาสปริงไซส์ขนาดนี้นะครับผมมาตัดใช้ได้เนาะที่มันแข็งขึ้นนะ สปริงตัวหนึ่งก็ไม่กี่บาทครับส่วนเวลาใช้งานเนี่ยพอผมเอาไปเล่นเกมจริงๆผมก็ได้ความรู้สึกที่มั่นใจนะครับผมว่าเวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันเข้าไปแน่นอนเวลาเราสับขึ้นเนี่ยมันมีความรู้สึก tactile ที่ดีตรงนี้มันจะมีสันอยู่พอมันขึ้นสันไปเนี่ยมันจะเป็นกึกหนึ่งนะครับก็ให้ความรู้สึกว่าเราเข้าเกียร์ได้ชัดเจนดีครับตอนแรกเนี่ยครับ ที่ผมไม่ใส่ตัวรองเนี่ยเยอะๆเนี่ยเวลาผมเอาเกียร์ลงมาเนี่ย เกียร์มันจะไม่เด้งกลับมาที่ตรงกลางนะครับเกียร์มันจะค้างอยู่ตรงนี้ คิดว่าเป็นเพราะว่าตัว cockpit ของผมเนี่ยมันเอียงนะครับมันไม่ได้ตรงๆเหมือนเวลาเรายึดกับโต๊ะถ้ายึดกับโต๊ะเนี่ยตอนนั้นไม่มีปัญหานะครับแต่พอผมใส่ตัวรองเพิ่มเข้าไปให้มันหนาที่สุดเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ผมใช้ตัวจาระบีทาเพิ่มนะครับผมตรงร่องเนี่ยครับผมทาจาระบีเพิ่มหมดเลยให้มันลื่นขึ้นนะตอนนี้ใช้งานก็คือสบายๆเลยครับ แต่ถ้าถามว่าผมอยากให้มันแข็งกว่านี้ไหมถ้าแข็งกว่านี้ได้เนี่ยผมก็เอาครับ แต่ณตอนนี้ที่มันความแข็งเท่านี้เนี่ยนะครับผมก็พอใจแล้วครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ mod ตัวนี้เลยก็คือมันเปลี่ยนกลับไปเป็น H pattern ได้ไม่ยากนักนะครับผมก็คือถอดหัวเกียร์เอาชุดตัวนี้ทั้งหมดออกแล้วก็ขันน็อตตัวนี้นะครับผมขันน็อตตัวนี้ออกมาแล้วก็ลูดฐานนี้ออกมาได้เลยแล้วก็ใส่กับแค่หัวเกียร์อย่างเดียวเข้าไปแล้วก็จะได้เกียร์ H pattern แล้วเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เราก็ใช้เกียร์ H pattern ได้ตามปกติ นะฮะ ก็ถือว่ารวดเร็วใช้ได้นะครับผมในการสลับระหว่างโหมด
สำหรับผมนะครับผมตอนนี้ผมมีเกียร์ทั้งหมดอยู่3อันนะครับถ้าให้ผมไล่ดูเนี่ยว่าอันไหนแย่ที่สุดนะครับผมใน3ตัวนี้เนี่ยก็จะบอกว่าเป็น TH8A นะครับ เราพูดถึง Sequential นะครับผมเพราะ TH8A เนี่ยครับ มันใช้กลไกแค่แรงของสปริงเส้นเหล็กอันนี้นะครับเส้นเหล็กอันนี้มันจะเป็นเส้นเหล็กเป็นเงี้ยงเหมือนตะเกียบอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วเวลาเราดันคันเกียร์ไปก็เหมือนคันเกียร์เราไปดัน เงี้ยงมันก็จะเป็นแรงต้าน จากเงี้ยงเหล็กแค่นี้เองเนี่ยนะครับผมเวลาขึ้นมาลงแค่นี้เองนะครับ เนี่ย เป็นเหล็กเส้นนี้นะเวลาดันลงมันก็จะง้างเห็นปะ เนี่ยแค่นั้นเองอ่ะกลไกมันง่ายมากๆเลยแล้วเพราะมันง่ายขนาดนี้มันเลยไม่ให้ความรู้สึก tactile ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับผมเวลาขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย ไม่มีความรู้สึกที่ดีเวลาเปลี่ยนเกียร์เลยไม่มีความรู้สึกสมจริงเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้ได้แล้วมันก็ work แล้วมันก็พึ่งพาได้ไม่มีหลุดไปไหนแน่นอนอันนี้คือข้อดีของมันนะครับผม อ่ะ แล้วเรามาดูตัวนี้ครับ เรามาดูตัว
Mod Logitech 900 บาทอันนี้กันนะ ตัวนี้เนี่ย ข้อดีเลยนะครับผมคือเปลี่ยนเกียร์ Sequential กับ H pattern ง่ายมากด้วย และความรู้สึกอ่ะมันก็tactile มากกว่าเยอะเนี่ยครับ นี่คือดีกว่าคนละเรื่องเลยนะ บอกเลยว่า นี่คืออีกระดับหนึ่งเลยอ่ะมันคืออีกขั้นหนึ่งเลยครับ ถ้าเทียบกับ TH8A เนี่ยใช้งานได้ดีมากๆ แต่ถามว่าความทนทานเนี่ย ผมก็ไม่สามารถกล้าพูดได้ว่ามันจะเทียบเท่ากับตัว TH8A ตัวนู้นนะครับ เพราะอันเนี้ยยังไงมันก็เป็น mod แล้วมันก็เป็น 3D printer ด้วย วัสดุมันคงทนถาวรได้น้อยกว่าอยู่แล้ว แต่ผมก็ใช้มาเนี่ยมันก็ยังดูไม่มีปัญหาอะไร แต่ผมก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าใช้ไปปี 2 ปีมันจะไม่มีปัญหานะครับ เพราะวัสดุ 3D print เนี่ยมันเป็น PLA อ่ะคือมันอ่อนอยู่แล้วครับ พวกเนี้ยเราก็ต้องหมั่นคอยสังเกตใช้จาระบีหล่อลื่นอะไรพวกนี้เพื่อให้มันสึกหรอน้อยลงนะครับสำหรับ mod ด้วยกันเองที่เป็น 3D print เนี่ยผมมองว่าตัวนี้ถือว่าเป็น 3D print ที่น่าจะมั่นคงแข็งแรงที่สุดที่ผมเคยลองมาแล้วนะครับ คือ 3D print ตัวอื่นๆเนี่ยมันก็จะไม่หนาขนาดนี้เนี่ย อันนี้นี่หนามากเลยครับ เนี่ยการดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยถือว่าหนามากๆเลยนะครับ แล้วก็น่าจะทนที่สุด นะครับ ผมกล้าบอกว่าทนที่ตัวนี้ทนที่สุดแน่นอนในสำหรับ mod ทุก mod ที่ผมเคยรีวิวมานะครับ เพราะงั้นในเรื่องของ sequential เนี่ยผมให้ตัวนี้เป็นอันดับ 2 แล้วต่อมาเราจะมาดูอันดับ 1 นะครับ ความจริงอันดับ 1 กับอันดับ 2 เนี่ยผมให้ เรียกว่าใกล้เคียงกันมากๆครับ ใกล้เคียงกันมากๆจริงๆนะครับผมคือห่างแต่อันดับ 3 นี่ห่างไปเลยอันนี้เอาออกไปเลยฮะเพราะว่าความรู้สึกมันดีมากๆจริงๆครับผม แล้วมันก็มีข้อดีเรื่องการเปลี่ยนจากเนี่ย H pattern เป็น sequential อะไรเนี่ยง่ายง่ายโอเคใช้ได้เลยครับ แต่เราเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมผมถึงให้เกียร์ GGK เป็นอันดับหนึ่งนะครับ เนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันมีความรู้สึก tactile จากกลไกเหล็กที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็มันก็ใช้งานได้ดี ถึงแม้ตัว mod เนี่ยมันอาจจะดูเปราะบางนิดนึงนะครับผมตัวที่ทำให้เป็น sequential เนี่ย แต่มันเวลามันสับระหว่างเกียร์ H pattern กับ sequential ก็ทำแค่เนี่ย ดึงขึ้น แค่นี้ เราก็เป็น H pattern แล้ว อยากให้มันเป็น sequential ก็กดลงนะฮะ เนี่ยแค่นี้มันก็เป็น sequential ละง่ายมากๆเลยครับมันและเร็วมากๆด้วยนะ มันไม่มีอันไหนที่จะเร็วได้ขนาดนี้อีกแล้วนะครับ อ่ะผมเสริมนิดนึงแล้วกันไหนๆผมก็อยู่กับตัว GGK แล้วนะ ผมใส่ O-ring เพิ่มขึ้นไปข้างบนตัวนี้ และที่ฐานก็จะมีตัว O-ring ที่เขาแถมขึ้นมานะครับ ผมใส่ไว้อย่างนี้มันก็จะทำให้มันเปลี่ยนเกียร์ได้แข็งแรงมั่นคงดีมาก แล้วก็พึ่งพาได้แน่นอน มันไม่ไปขยับไปไหนแน่นอนนะครับ แน่น ๆ เลยนะครับ ผมอันเนี้ย ก็ผมก็แนะนำไปกับทางร้าน GGK แล้วเขาบอกว่าเขาก็จะแถม ตัวยางอันนี้ให้กับลูกค้า 2 ตัวเลยนะครับ จากตอนแรกตัวเดียวนะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมที่ทางร้านจัดการให้นะครับ คอยดูแลให้ถือว่าดูแลลูกค้าได้ดีมากๆครับ อย่างไรก็ตามนะครับผมตัวเกียร์ GGK เนี่ยก็มีราคา 2,800 บาทสำหรับคนที่มี G29 อยู่แล้ว และอยากได้เกียร์ Sequential เนี่ย MOD 900 ตัวนั้นยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ไม่ต้องถึงขั้นซื้อเกียร์ใหม่ GGK ตัวนี้นะครับ
ตอนนี้ผมก็จะทำ sound test นะครับผมอัดว่าเสียงเกียร์แต่ละรุ่นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผมตัวเครื่องอัดของเราก็คือมือถือทั่วไปเลยนะครับ Samsung Galaxy S10e นะครับผมต่อกับ Rode Video Micro นะครับเป็นไมค์ที่อัดของเรานะครับแล้วเกียร์ที่เราจะอัดเนี่ยก็มี 3 ตัวนะครับมีตัวนี้ G29 ที่เป็น mod นี้นะแล้ว TS8A แล้วก็ GGK นะครับผมไปดูกันว่าเสียงแต่ละตัวต่างกันยังไงบ้างนะครับ
Keep left over 50, 4 right narrow, 30, 3 left over bump, into 2 right, 20, 1 right long tightens, into 5 left, into 4 right long over crest, into hairpin left, into 4 right long over crest, into 2 left long, tightens over crest, over finish, 30 over jumps, caution, 4 left, to stop, well done.
ก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าผมเล่นเกียร์ Sequential เนี้ยมาหลายชั่วโมงแล้วเหมือนกัน ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ผมเพิ่งจะโหลด Dirt Rally มาเล่นเมื่อวานเลยนะครับผมลองเล่นเกมนั้นดูแล้วก็เข้ากับเจ้าเกียร์ตัวนี้พอดีเลยเป็น Sequential นะมาเล่น Rally ก็ได้อารมณ์เลยครับ เกียร์เนี่ยผมก็เล่นไปประมาณสักน่าจะ4ชั่วโมงได้แล้วครับผม2วันละเมื่อคืนกับเมื่อเช้านะน่าจะเล่นได้ประมาณ4ชั่วโมงแล้วสับปึ้งปั้งก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเรื่องความทนทานก็ใช้งานได้ดีนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันจะพังหรืออะไรไม่ได้มีเรื่องการสึกหรออะไรให้เห็นนะครับ ก็ดูแล้วน่าจะทนทานนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังนะครับว่าใช้ไปกี่วันแล้วถึงวันที่เท่าไหร่แล้วและสภาพยังเป็นยังไงอยู่เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้ฟังนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ